รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับชาวหนีเที่ยวกันวันนี้ผมและคุณนาตาลีครับจะพาคุณผู้ชมไปเดินดูงาน Vivid Sydney เทศกาลงานแสงสีเสียงที่ยิ่งใหญ่งานหนึ่งของ Sydney และก็จะขอแวะไปชิมร้านอาหารไทยที่เราเคยบอกว่าจะหาเวลาไปกินให้ได้นะครับร้านนี้ขอบอกว่าแอบเด็ดเฉย พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาหนีเที่ยวกันครับ
พี่ฟุกนะคะ ใจดีมากมาจองแบบดีที่สุดของร้าน
มีหน้าน้องๆหุ่นดีลดครึ่งราคากันหมดเลยหรือเปล่าเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นที่ไหนอร่อยกว่านี้ที่เมืองไทยอธิบายมาพูดมา เฮ้ยอร่อยวะโอ้โห
บอกแล้ว
นุ่มโหดนุ่มโหดเป็นก๋วยเตี๋ยว เนื้อตุ๋นที่อร่อยที่สุดที่เคยกินตลกมากกับร้านที่เดินผ่านๆอ่ะ
อู้อ้าย ขอจอ
เป็นวันที่ทุเรศที่สุดเลย ของอย่างนี้นี่ไม่ลองไม่รู้ฮะต้องมาลองด้วยตัวเอง เฮ้ยดอกไม้บานออกมาเลยอะ
สนับสนุนโดย True Vision มองโลกได้ล้ำกว่า สายดื่มต้องมี CP Bologna พริกลองเลย
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราสองคนนะฮะอยู่กันที่หน้า Opera House นะฮะ มาที่งาน Vivid Sydney นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวันที่2ของงานนะครับแล้วก็เป็นแต่ผมว่านับเป็นวันแรก
ค่ะ ค่ะ อ๋อเมื่อวานไม่ได้ดูเลยค่ะเพราะฝนตก
เมื่อวานนี้เป็นวันที่ทุเรศที่สุดเลย <laughs> คือแบบว่าทุเรศมากอ่ะคือฝนตกทั้งวันเลยนะฮะแล้ววันนี้เนี่ยเป็นวันที่อากาศดีทั้งวัน
ใช่ ค่ะ
นะครับก็จะเห็นอย่างนี้แหละครับเขาก็จะมีการแสดงแสงสีเสียงแต่ตอนนี้มันมีแค่แสงและสีเสียงยังไม่มา
พักอยู่มันจะมาเป็นช่วงๆค่ะ
มันจะมีทุกครึ่งชั่วโมงอย่างนี้นะครับเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะอินเสิร์ตให้คุณผู้ชมดู บางส่วนเอาไม่ให้เต็มเกินไปเอาไว้หาโอกาสมาดูเองนะฮะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะฮะแต่ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ของ
อืม ค่ะ
Sydney
มีทั่วๆเลยค่ะเขาจะมีมุมที่แบบมีไฟมีอะไรแบบเล่นไฟสำหรับเทศกาลนี้
ใช่ไม่ว่าจะเป็นตึกตรงไหนก็ตามที่มันมีพอเล่นได้หรือว่าเป็นห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆ
ใช่
เขาก็มีหมดเลยนะฮะนี่
นี่ขนาดแค่ตรงนี้ก็มีเนี่ยตึกรอบๆก็เล่นไฟหมดเลยนะคะ
ใครที่อยากมาเนี่ยนะครับเตรียมตัวไว้เลยครับ
เรามาอีกได้ไหม
มาได้อยู่แล้ว
ไม่แน่ไม่แน่
ไม่แน่อ๋อนี่มาถึง
นี่
Vivid Sydney จ้างมาแล้วฮะบอกให้มันรีบผ่านเลย
มัน เข้าคิวพร้อม
นะครับนี่ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมมาแล้วเนี่ยไม่ได้หมายความว่าถ้ามาแล้วต้องมายืนอยู่ตรงบกเสมอไป
ถูกค่ะ
เราสามารถไปนั่งเรือนะครับทาน
ค่ะ
dinner cruise นะครับมันมี wine cruise dinner cruise อะไรแบบเต็มไปหมดเลย
ให้เช็คดูง่ายมากเขาจะมี tourism information อะไรเยอะมาก
ไอตัวที่มีตัว I อะนะฮะหรือว่าดีที่สุดก็ถาม concierge ที่โรงแรมเนี่ยเขาก็ต้องรู้ดี
ค่ะ
นะครับพอสมควรเลยเนี่ยแล้วก็
ตอนเนี้ยไหนๆมันยังเป็นช่วงที่มันพักอ่ะขอพาไปเดินไปดูตรงมุมนี้นิดนึงได้ไหมคะ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยถ้าเรามองไปทางนู้นนะฮะเดี๋ยวเราจะตัดภาพไปให้ดู
อ่า พาเดินไปนิดนึง
ไปดูเลยก็ได้
ไหนๆมันพักอยู่
ตรงนู้นเนี่ยนะฮะก็มันจะเป็นเหมือนกับสวนเหมือนกับว่าสวนสนุกน้องลีสวนสนุกเล็กๆครับ
ค่ะ
จะบอกว่าเป็น theme park ผมว่าอย่าพูดอย่างนั้นเลยมันจะดูไม่
ตอนนี้มันสวยมากอ่ะ
อุ้ยอันนี้มันสวยจะไม่อยากไปอ่ะดูสิ
เดี๋ยวมันมีแบบ อันนี้ยังเบเบ นี่เบเบ นู่นอันเนี้ยแบบ ที่เห็นทางนู้นนะคะก็เป็นต้นไม้ไฟเต็มเลยแล้วก็ทางตรงข้ามสวนสนุกทางเข้าอะไรก็เปิดไฟเต็ม แล้วเดี๋ยวเวลามันเริ่มใหม่เนี่ยค่ะสะพานนี้ก็จะเป็นไฟแบบหนักเลยแล้วก็มีเพลง
แล้วเราก็สามารถอยู่ตรงนี้ได้เลย
ใช่ เอาทั้งสองวิว
เมื่อกี้นะฮะเราไปนั่งถ่ายรูปกันอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งเพื่อรอว่าเพลงมันจะมาเมื่อไหร่ผลปรากฏว่าตรงที่เราอยู่เนี่ยมันคือเหมือนกับสุดของ dock ครับไม่มีลำโพง พอเราเดินมาอีกนิดเดียวฮะถามเจ้าหน้าที่คือมันมีเพลงอยู่ในเมืองเต็มไปหมดเลยเพียงแต่ว่ามันต้องอยู่แบบที่มีตึกอะลองหันไปข้างหลังของเรานะครับนี่ตามผมมานี่เห็นไหมลำโพงอยู่นี่ ของอย่างนี้นี่ไม่ลองไม่รู้ฮะต้องมาลองด้วยตัวเอง
โอ้ตายละ เนี่ยโอ้ตึก
โอ้อะไรกันเนี่ยโหสรุปแล้วเนี่ย Sydney Opera House เนี่ยมันเป็นเหมือนไอคอนใช่ไหมฮะแต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมี แสงสีนะฮะอยู่ทั่วเมืองเลยนี่ลองดูนะฮะนู่น เห็นไหมฮะ คือแทบจะ ทุกมุมของ Sydney เลยดังนั้น
เดินไปกันดีกว่านี้
มันจะไม่ concentrate อยู่ใน area เดียวมันจะอยู่ทั่วไปหมดเลย
ตึกมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ
ชอบเด็กเต้นมากเลยอ่ะ
ไหน
นี่ไง
เด็ก เขาเต้นตามตึกอะค่ะเนี่ยเฮ้ยเอ๊ะเดี๋ยว
ไม่ใช่ มันเป็นตึกมันตามเด็ก
โอ้จริง ตึกตามคนข้างหน้า
Vivid Sydney นะครับเป็นงานเทศกาลแสงสีเสียงและงานโชว์ไอเดียของเมือง Sydney ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในออสเตรเลีย จะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในช่วงฤดูหนาวนะครับ ซึ่งฤดูหนาวของเขาเนี่ยก็คือระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายน โดยในงานนะครับจะมีการแสดงแสงสีและเสียงตามสถานที่ต่างๆ รอบๆเมืองนะครับ เช่น Opera House The Rocks Circular Quay Darling Harbour และ Chatswood ครับ ซึ่งงานเทศกาลนี้นะครับจะเป็นการรวมตัวกันระหว่างศิลปะ เทคโนโลยีและธุรกิจเข้าด้วยกัน งาน Vivid Sydney ในปี 2022 ปีนี้นะครับจะจัดขึ้นประมาณวันที่ 27 พฤษภาคมถึง 18 มิถุนายนครับ
ข้อดีนะคะของวิวิตเนี่ยนะคะ คือลีเดินกลางถนนได้สบายมาก เพราะว่าเขาจะปิดถนนหลายเส้นเลยค่ะ เพื่อให้คนเดินมาดูไฟได้สะดวก ตึกนี้นะคะเป็นตึกที่ลีอยากมามาก เพราะว่ามันดูตึกเก่าๆแล้วก็แบบเนี่ยอยากเข้าไปดูใกล้ๆแล้วค่ะ
เฮ้ยดอกไม้บานออกมาเลยอะนี่คือแบบถือว่าสุดยอดมากนะฮะนี่คือตึกเดียวกับที่พวกเรานะครับมาทานซีฟู้ดในวันแรกนะครับ ที่มีเป็นภาพผังเมืองของ Sydney อยู่ข้างใต้นะครับ
โหยสมกับการรอคอยนะคะ คือลีแบบเห็นรูปของปีก่อนๆก็อยากมาตึกนี้มากแล้ว โอ้โห มันเป็นลีมากๆอ่ะ มันเป็นตึกเก่าๆแล้วก็ดูเป็นแบบ มีเรื่องราวแต่อย่างตึกอาร์ตเมื่อกี้ก็สวยนะคะแต่มันจะเป็นแบบ
โอ้นี่สวยมากอ่ะ
โหสวยอ่ะ ตึกอาร์ตเมื่อกี้มันจะเป็นอะไรเท่ๆ modern modern อันนี้มันจะเป็นคลาสสิกเก่าๆอ่ะ โหต้องดูให้ครบทุกตึกนะคะ ถ้าเกิดมีโอกาสมา
เสาร์หน้าจะพาคุณผู้ชมบินลัดฟ้าไปที่เมืองโอกินาวาใครที่ชอบประเทศญี่ปุ่นห้ามพลาดนะครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้ว พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
ครับต้องเดินด้วยท้องครับและนี่ก็คือมื้อแรกของเราคิวยาวประมาณครึ่งชั่วโมง ของผมเบอร์6ดูจากทรงแล้วอร่อยอันนี้เบอร์12พลาด จืดจืดมากคนละชั้น มันเข้มข้นขึ้นครับนะคงจะไม่อร่อยที่สุดในชีวิตหรอกแต่ ทานได้หมดเลยนะผมชอบ และ เหมือนมาถึงโอกินาวา
ยุคนี้ต้อง True 5G เครือข่ายอันดับหนึ่ง 5 ปีซ้อนจาก nPerf ข้าวตราฉัตรสะอาดได้ใจปลอดภัยได้ตรารับรอง
ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเรานั่งอยู่ตรงโต๊ะที่พี่ฟุกนะคะ ใจดีมากมาจองแบบดีที่สุดของร้าน เพื่อที่จะให้คุณผู้ชมเห็น Vivid ชัดๆนี่ Vivid เริ่มแล้วนะคะ คือเป็นไฟของที่นี่ เรานั่งอยู่ในร้านนะคะ ติด Darling Harbour เลย แล้วก็กำลังจะทานอาหาร ซึ่งเป็นร้านซีฟู้ดแล้วก็ดูวิวจะได้ถ่ายให้คุณผู้ชมชัดๆไปด้วยค่ะโหขอบคุณมากนะคะพี่ฟุกอาหารจัดเต็มมาก happy มากคือมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายของเราแล้วที่จะอยู่ Sydney ค่ะ แค่เริ่มก็อร่อยแล้วเนี่ย
ครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราอะครับเพิ่งไปทานซีฟู้ดนะครับตรง Darling Harbour ดูวิวนะครับเราก็อิ่มตาครับแต่ไม่อิ่มใจและไม่อิ่มท้องเพราะว่ามันก็แค่ทานได้ไม่อร่อยดังนั้นเนี่ยผมก็เลยหาโอกาสครับมาทานร้านข้างๆโรงแรมเราได้เดินมาเจอเลยเนี่ยแล้วก็คือตอนแรกที่เราเคยถ่ายวันแรกเพราะเราตกใจว่าเอ้ยร้านตกแต่งน่ารักแล้วก็น้องๆคนไทยน่ารักเต็มหมดเลยเราก็เลยคิดว่าเอ้ยงั้นเรามาอุดหนุนดีกว่า ผมปรากฏว่าเต็มณตอนนี้ครับก็เลยรอคิวอยู่ยังไม่ได้กำลังจัดอยู่
ช่วงที่กำลังรอโต๊ะอาหารของร้านเส้นใหญ่นะครับผมขอเล่าย้อนให้ฟังก่อนว่าเรามาเจอร้านนี้กันได้ยังไงร้านนี้เนี่ยบังเอิญครับมันอยู่ข้างๆโรงแรมที่เราพักกันก็คือโรงแรม Fraser Suite Sydney วันนั้นเนี่ยเรากำลังรอ Uber อยู่แล้วก็พอดีมันรอนานมากคุณนาตาลีกับผมเนี่ยก็เลยเดินเล่นแล้วก็มาเจอร้านนี้ไปชมบรรยากาศวันนั้นกันเลยครับ
ตอนนี้นะคะเรายืนรอ Uber อยู่ค่ะ แล้วก็หันมา อุ๊ย มีร้านไทยด้วย เป็นร้านแบบเล็ก ๆ แต่เขียนอะไรแบบว่าดูสิ เขียนแบบ แปลกๆ เดี๋ยวไปถ่ายข้างๆให้ดูค่ะ คือก็เท่ๆดี แล้วก็มีเมนูง่ายๆ มีชา มีอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่รู้อร่อยหรือเปล่านะ แต่ว่าก็เจ๋งดีค่ะ เวลาเห็นร้านไทยทีไรมันจะอุ่นใจ <laughs> แต่ร้านทำน่ารักมากเลยอ่ะ มันดูเก่าๆ
อะไรกันเนี่ยมีภาษาไทยด้วย เฮ้ย เห็นชาเย็นแล้วอยากกินเลยอ่ะ โหมันเท่อะดูดิขายกาแฟเท่เลยอ่ะ เฮ้ยอะไรกันเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่มัน อะไรเนี่ยนี่มันอยู่เมืองไทยเลยอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับร้านสวยมากเลยอ่ะ
อินสตาแกรมอยู่ว่าพี่มา
นี่คือร้านขายอะไรฮะก๋วยเตี๋ยวเหรอ อ๋อขายทุกอย่างเลยเหรอครับโอ้โหร้านน่ารักมากเลยอ่ะ
เข้าไปชมข้างในได้นะคะ
ได้เดี๋ยวเดินดูเฉยๆนะฮะ ไม่อยากกลัวคนอื่นเขาโอ้ยคอนเซ็ปต์น่ารักมากเลยอ่ะนี่เหมือนย้อนยุคแล้วก็มาอยู่เมืองไทยด้วยนะครับโอ้โหเจ๋งจริงๆ มื้อเราเต็มมาทำยังไงดีไม่เป็นไร จะหาวันมากินให้ได้แต่มื้อเราเต็มอยู่ตอนนี้เดี๋ยว
และนี่ก็คือที่มาที่พวกเราแวะมาชิมร้านนี้ครับ
เหมือนอยู่เมืองไทยเลยอ่ะร้านดูน่ารัก คนสวยเข้าฟรีถ้าน้องหุ่นดีลดครึ่งราคามีหน้าน้องๆหุ่นดีลดครึ่งราคากันหมดหรือเปล่าเนี่ยเดาเอาโหชอบมากเลย ปืนมีไว้ยิงหญิงมีไว้บูชาชอบ
เดี๋ยว
เขาถ่ายแบบอยู่ดูดิแบบ ตั้งใจมาทำงานมากคือมาถ่ายแบบ
พาพี่ใหญ่อาหมาดมาด้วยนะคะเนี่ย โหอาหมาดไม่มาเหรอเนี่ย โอ้โห
ตอนนี้นะครับผมว่าน่าจะได้โต๊ะแล้วครับไปดูอาหารของร้านเส้นใหญ่กันครับ
เขาจะแบบตกแต่งเป็นไทยก็จะเอาของเก่าแบบของไทย
เฮ้
พวกของที่แบบสมัยเราเด็กๆใช่แล้วก็อันนี้ค่ะผงพิเศษรสชูชีพพี่บุ๊ค
ยเราเคยดูโฆษณาสปริงซองที่เราเด็ก เฮ้ย เยอะ
แบบทุกอย่างอ่ะแต่งเป็นแนวของเก่า
โอ้โห บางอย่างมันไม่มีขายแล้วนะในของจริงอ่ะ
คือบ้านเขาเป็นเจ้าของหมดเลยไง
อ๋ออย่างนี้เลยอ่ะ
เบื่อแล้วเบื่อชีวิตก็มาขายก๋วยเตี๋ยว Sydney
อ๋อนี่นะฮะน่ารัก
หาร้านนี้เอาเป็นพิพิธภัณฑ์อะไรเงี้ย
โอเคอันนี้กินเล่นๆนะเราไม่ได้ตั้งใจกินเป็นเรื่องเป็นราวเรามาแบบ
ทำ
เราคิดถึงเมืองไทยทั้งที่เราจะกลับเมืองไทยอยู่แล้ว ว้าวโอ้โหอันนี้มันซุปเปอร์หอยจอแล้ว คือปกติในรูปเมื่อกี้เห็นในเหมือนแค่นี้ มาของจริงตกใจเลยอ่ะ ให้ไหม
ไม่แล้ว
ไม่ไหวเลยเหรอ
ถ้าพี่ฟุกแบบอู้อ้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวชิม
ไม่เดี๋ยวจะเป็นอย่างนี้ ร้อนเฮ้ยมันดูแบบอมแบบฉ่ำน้ำมันอยู่นะพี่อย่าเพิ่งแบบ ไม่
ใจเย็นค่ะไม่รีบไม่รีบ เรารอได้
อร่อยกว่าที่ expect เยอะ
แล้วคือต้องกินไหม
ต้องกินแบบว่าอะไร
อร่อยแบบควรกินไหม
ต้องกิน
อย่างนั้นเลยเหรอ
ก็อร่อยดีอ่ะอร่อย
ของแค่นั้นนะ
ใช้ได้นะ คือเหมือนอื้อนะอื้อออกช้ามากเลยอ่ะ
ไม่พยายามลิ้มรสอยู่ มันเหมือนแบบด้วยความที่มันใหญ่ มันก็จะมีความนุ่มเหมือนลูกชิ้นตรงกลางก่อนแล้วก็กรอบข้างนอก อย่างเงี้ย ถ้าหอยจ้อปกติมันจะแบบมีพื้นที่ให้นุ่มน้อยอ่ะเพราะมันเล็ก แล้วตัวเนี้ยกรอบข้างนอกอันเนี้ยมันเป็นลูกชิ้นครึ่งหอยจ้อค่ะ
แล้วปกติหอยจ้อมันจะเป็นปู แต่นี่เป็นหอยจ้อกุ้ง ปกติจะเป็นปูเราจะมีปูแล้วบางทีมันจะมีแข็งๆในปูอ่ะมันทำมาดอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้มันคือนุ่มไปเลยนะอันนุ่มแบบนุ่มแบบดึงๆเหมือนกินทอดมันกุ้งป่ะ
แปลกดี พูดไม่ถูกอร่อยอ่ะ
เหมือนทอดมันกุ้งแต่ห่อด้วยฟองเต้าหู้อย่างเงี้ย
พี่ผมไม่น่าบอกลีว่าอร่อยเลยอุตส่าห์จะไม่กิน
เอาไหมตัดมาให้ใหม่
ไม่เอาแล้วค่ะไม่เอาแล้วค่ะไม่เลย ดีแหละ มา
เอาอาวุธอยู่นั่นฮะ
คือเหตุผลที่สั่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะเพราะว่าเนื้อออสเตรเลียเขาจะดีจะนุ่มแล้วก็
มันมีช้อนไหมคะในนั้นน่ะ
ไม่มีค่ะ
เราก็ใช้ช้อนนี้กันแล้วนะฮะ
ค่ะ
ขออนุญาตนะฮะ
ค่ะอ้าว
คนเลยนะ
ของลีสั่งแล้วเนี่ย
รู้
แกล้งเลยเหรอ
มันดูดีอ่ะ
เห็นว่าน่ากินใช่ไหมล่ะ
โอ้โห
บอกแล้ว
นุ่มโหดนุ่มโหด
บอกแล้ว
นุ่มโหด นุ่มโหดนุ่มโหด
บอกแล้ว
เฮ้ยนี่มันแบบโอ้โหมีเก๋ากี้เหรอ
อะไรคือเก๋า
เก๋ากี้คือโอ้โหจีนอย่างยูไม่รู้จัก
เขาไม่ได้เรียกว่าเก๋ากี้ค่ะ
เหรอเขาเรียกว่าเก๋ากี้ป่ะ
เขาเรียกอีกอย่างหนึ่ง
อ๋อมีเขาเรียกว่าเก๋ากี้
เอออ๋อเหรอ พี่พวกอย่าเอ่ยอะไรทั้งสิ้นให้ลีลุ้นหน่อย ลีขอลุ้นนะ
อื้อไม่ได้ฮะ
เพราะถ้าพี่ปุ๊บแบบไม่อร่อยขึ้นมาลีจบเลยอะความหวัง ถ้าก็ต้องเก็บกดเอาไว้ ไม่ผิดพลาดตรงที่ว่ายังไงเนื้อมันก็ต้องดีเนื้อมันแบบ
เทพอะเนื้อเทพอะ โอ้โหเนื้อแบบ
เป็นไงล่ะ
ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น บอกเลยว่าเอาเนื้อตุ๋นอย่างเดียวนะ
ซุปก็โอเคเหอะ
เออซุปก็อร่อยเหรอ เฮ้ยอร่อยว่ะเฮ้ยอร่อยนะ
ขายเมืองไทยได้อะค่ะ จริง
เอางี้ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นที่ไหนอร่อยกว่านี้ที่เมืองไทยอธิบายมาพูดมามีไหม
คนละแนวเลยอันนี้มันเป็นแนวเนื้อดีอะ
คือเมืองไทยเนี่ยครับ
เมืองไทยส่วนใหญ่มันจะ
มันจะเป็นเนื้อที่มีเอ็นเยอะๆแล้วต่อให้มันนุ่มมันก็มีความเป็นเอ็นเยอะแต่อันเนี้ยมันคือเนื้อแบบ
นี่มันเป็นแบบเนี้ย
เนื้อดีดีอ่ะไม่มีมันไม่มีเอ็นแบบดีดีอ่ะ
เหมือนเนื้อที่เขาเอาไว้ทำ short rib
อืม
อะไรอย่างนั้นเลยอ่ะ
ใช่อันนี้เลย โอ้ อร่อยนะ ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
เราขอน้ำเขาเพิ่มด้วย
ร้านเส้นใหญ่แต่เส้นหมี่อร่อย ขอซุปเพิ่มได้ไหมครับอร่อย
รบกวนขอซุปนิดนึงได้ไหมมันหายไป ได้ค่ะเอาเป็น
ซุปอย่างเดียวก็ได้ เนื้อนุ่ม
อาหารไทยที่นี่อร่อยกว่าอาหารไทยอเมริกาเยอะมาก
อร่อยกว่ายุโรป คือแบบ ต้องบอกเลยครับว่าเป็นซุปที่แบบอร่อย และเป็นเนื้อที่อร่อยคือ เป็นก๋วยเตี๋ยว เนื้อตุ๋นที่อร่อยที่สุดที่เคยกินตลกมากกับร้านที่เดินผ่านๆอ่ะ บางทีเราจะมาเจออะไรแบบนี้
เขาเรียกช้างเผือก
ไม่น่า ไม่ใช่แต่ผม มองว่าร้านสวยขนาดเนี้ยแบบสวยน่ารักมีธีมขนาดเนี้ยส่วนใหญ่อาหารมันไม่อร่อย คือร้านที่เน้นธีมเน้นคอนเซ็ปต์มากๆเนี่ยอาหารจะรสชาติแบบกลางๆ
ตอนนี้ที่เสียดายที่สุดคือเจ้าของไม่ใช่คนไทยนี่แหละ เราอยากทำให้คนไทยเป็นเจ้าของปะ
ทำไง
เอาวะ
เอาอ่ะ อย่าเลยอย่าเลย
คุณเล ไม่เป็นไรให้พี่บิ๊กชิมเถอะ
แต่มันอร่อยนะ
มันดูแบบ
เป็นไข่แบบเม็ดมะม่วงที่อร่อยอ่ะ
กินแล้วเหรอ
มันทอดกรอบเบาๆอ่ะแล้วก็แบบ เสียข้าวสวยร้อนๆอ่ะมันแค่จ้องไปถูกต้องเลยอ่ะ อร่อยอ่ะ ว่าจะไม่กินแล้วนะเนี่ยข้าวเนี่ย ขอหน่อยเถอะ อร่อยว่ะ เพชรในตม
หลนกุ้ง
มากินเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะน้องๆเขาน่ารัก
ช่วงหน้าใครที่รอชมงาน Vivid Sydney เดี๋ยวพบกันครับ
มาที่งาน Vivid Sydney นะคือแบบว่าทุเรศมากผลปรากฏว่าตรงที่เราอยู่เนี่ยมันคือเหมือนกับสุดของด็อกครับไม่มีลำโพง
ค่ะ
ถือว่าสุดยอดมากนะฮะ